สวัสดีครับ ผมนาย Surachet เล็บขาวครับ ศึกษาอยู่ที่มหาลัยราชภัฏเลยครับผม ผมมีความถนัดด้าน ถ่ายภาพนิ่งครับ แล้วก็ edit ภาพถ่ายวิดีโอ ส่วนงานก็จะเป็นการถ่ายวิดีโอประกอบภาพโปสเตอร์ภาพนิ่งครับ ส่วนใหญ่เป็นงานโปรโมทงานอีเวนต์ครับ ในการถ่าย ที่ผมถนัด การออกบูธงานก็จะเป็นถ่าย mock up ครับ ต่างๆ ซึ่ง ชิ้นงานของผมนั้นจะเป็น วิดีโอที่มันเป็น MV ซะส่วนใหญ่ครับ การนำภาพนิ่งและโปสเตอร์ วิดีโอมา edit ร่วมกันครับ มันก็จะเป็น งานที่ mix ผสมกันโดยที่ เขามองว่า มุมภาพแต่ละภาพ ผมได้จัดเรียงไว้ในนั้นหมดแล้ว ซึ่ง งานของผมก็จะมีประมาณนี้ครับ แล้วก็ดูตัวอย่างงานผมได้เลยครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะครับ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณ ผู้ชมแล้วก็พี่ๆที่ดู ผลงานของผมเมื่อสักครู่นะครับ ก็ สไตล์งานของผมก็จะมีประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ถ้าทางบันติ้ง ยินดีที่จะรับพิจารณาของผมก็ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ขอบคุณครับ